สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปทำ quest นะครับวันนี้ก็มาน้องมาด้วยนะครับหนึ่งคนนะครับผม โชว์อะไรครับน้อง โอเคครับเซนเซอร์ไอ้เหี้ยไปไอ้สัตว์นี่สัตว์ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับน้องๆหนูๆใครที่ดูก็ดูความสนุกก็พอนะอย่าไปเอาเปรียบอย่างกับไอ้หมอนี่โอ้โหกระตุกกระตุกโอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยอาจจะมีกระตุกเล็กน้อยนะไปไปไปทุกคน
มีผลน้ำแข็ง มีผลน้ำแข็งปะ
มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวคอย trade มันจะมี quest ให้ trade อยู่ มาครับวันนี้พวกผมจะพาไปทำ quest กันนะ แต่ทุกคนขั้นแรกก็ต้องมีหมัดมังกรนะครับผมเนี่ยหมัดมังกรเอาจากตรงนี้นะแล้วก็ไปฟาร์มเวลให้ครบ500มานะครับผมถึงจะรับ quest ได้นะโอเคไปฮะเราจะไปรับ quest เนี่ยครับตัวรับ quest จะเป็นตัวนี้นะ โอเค ครับเป็น A เนี่ยต้องเป็นตัว A นะครับผมโอเครับแล้ว
ตัวไหนครับ
กดรับไหม ไม่ชัวร์
ตัวไหนครับตัวไหนครับ
quest แรกโอเคครับผมทุกคนอันนี้ quest แรกก็คือให้เราไปทำการฆ่า monster ที่เวลใกล้เคียงกับผมนะไอ้ เวลใกล้เคียงกับตัวเรานะครับผมโอเคนะผมจะไปฆ่าก่อนน้องผมมันฆ่าไปแล้วมันเสร็จแล้ว quest แรกอะไม่แปลกหรอกนะครับผมไปฆ่าก่อนแป๊บนึง
เย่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 
เราไปก่อนนะครับผมเวลผมมันตันละ โอ้ยค้าง ครับผม ผมจะไปฆ่านะเวลใกล้เคียงนะครับผม
quest ที่มันเป็น
ต้น
quest ตัว A อะ
ใช่ใช่ไม่ quest ตัว A มึงน่าจะเสร็จแล้ว
คือเป็น quest W แล้ว
มันเป็น quest แบบต้อง100%ง่ายโอเคนะผมทุกคนเดี๋ยวผมฟาร์มก่อนนะผมเปลี่ยนผลก่อน ผมจะเอาผลคิสเนะละกัน เสียงไมค์เสียงสะท้อนมึงแรงมากเลยนะน้อง
<laughs>
ครับผมเดี๋ยวผมคิสเนะละกันนะฮะไปฟาร์มแป๊บนึง ขอตัดไปตอนฟาร์มเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนโอเคไป ก็มาตีมอนเสร็จละมาส่ง quest กัน ปั๊บปั๊บปั๊บ เป็น quest ที่2นะครับผม โอเคไอ้ quest แรกเสร็จแล้วครับ100%เนี่ยตรงเนี้ย ปั๊บ เรียบร้อยได้คัมภีร์ม่วงมาแล้วก็ได้อะไรไม่รู้อันหนึ่งครับผม
ว้
แล้วก็เป็น
าว
quest ต่อไปนะครับผม quest ต่อไปเนี่ยก็คือการ ครับผม quest ที่2ก็คือให้เราไปเล่นอีเวนต์ทะเลนะครับผมอีเวนต์อะไรก็ได้นะครับผมเนี่ย
ไปคิวไปคิว
100% นะครับผมแล้วเราก็มาส่ง quest อีกรอบนึงนะครับผมทุกคนโอเคครับ
คิวไปคิว
ไปหาเลยครับผม
ไปคิว
ครับ โอเคครับทุกคนเราเจอตัวแรกแล้วเอ้ยเราเจออีเวนต์แรกแล้วครับผมไปกัน
ซอยกูนี่ซอยกูนี่
เราไปเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยเรือนะโอ้กระตุก
การเดือนไหนครับหนึ่งคนครับ
อ่ะตีเลยตีเลย ตายหาละโอ้ เรือคอยเรือคอยเรือคอย
โอ้ยแม่งจ่าทะเลแม่งกดกูลงน้ำเลย
ฮาวูฮาบาฮาดิเฮตะกาสโกสโก
แตกไปหนึ่งครับน้องๆเรือเรือเรือ
เกียว เกียวตีแป๊บเดียวนี่กัน10 ล้านอะ
มึง overpower ไปเนี่ยน้องชาย
แดกแดกแดก
แตกแตกแตก
โหเดือดแดก800
เฮ้ย ปับ แตกไปหนึ่ง แตกไปอีกหนึ่ง แล้วก็แตกไปอีกหนึ่ง เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องตลกอย่าหาล้อเล่นกับระบบไอ้น้องตายไปซะเหลือไว้ทำเหี้ยอะไรรอยเดียวเนี่ยเออตาย
แล้วได้ตัวเดียวไงพี่ เฮ้ยสองตัว
ไป เอาต่อไป
แงบหนึ่ง
กูถามจริงจากใจจริงเถอะไอ้เหี้ย โอ้กูจะตายแล้วไม่นะน้องๆหนูๆพี่ๆชายๆทั้งหลายแหล่ ผมจะตายแล้วครับ โดดขึ้นก่อน โอ้ยถ้ากูไม่มีโล่รีเวนทาแล้วกูไปนานแล้วนะน้องๆเรือเจอระเบิดแล้วอ้น มานี่ เรียบร้อย เฮ้ยฉลามสองตัวอู้หู
อิ่มเลยว่ะ
จิบอิ่มซีซี ตายสิเฮ้ย ปุ๊บตายเรียบร้อยไปครับทุกคนต่อไป หาตัวต่อไป มาครับทุกคนมาครับทุกคนผมมาส่ง
คิ้วหาย
quest ที่สอง
เย่เย่เย่
ปั๊บ เรียบร้อยโอเคครับผมเสร็จละ quest ที่สองไป quest ที่สามครับผม quest ที่สามนี่อย่ารับก่อนลืมรับเกือบเกือบเกือบ เฮ้ยอะไรวะ ปั๊บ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 โอเคครับผม quest ที่สามนี่คือการให้เราไปหา
คืออะไร
trade ผลหนึ่งผลนะครับผมกับใครก็ได้นะครับ มาครับน้องๆ
กาวน
<laughs> ไอ้เหี้ย
ครับลุงครับลุง
ไอ้เหี้ย
ครับเขา
เอาผมมามาครับผมมาครับผมมามามา trade ผลครับ trade ผล
เก็บอุปกรณ์กับพี่เสดีได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
หน้าด้านยังครับ
เหตุผลได้น่าส้นตีนมากบอกตรงๆจากใจจริง
ตักนะจุบจุบ
จะมีคำหยาบก็ขออภัยนะครับผมดูเพื่อความสนุกก็พอ <laughs> มา
ครับคือ
<laughs> มาทุกคนส่ง quest ที่3กัน
ไอ้คิวมาคุยส่งกูเลยสัส
ปั๊บ เรียบร้อยก็เสร็จแล้วนะครับผม
โอ้ยอะไร
quest
โอ้โหมาดิ
เนี่ยครับผม quest วันแรก
ไอ้ส่งกู
มาแล้ว
ได้ของไงได้ขาดเชือกนี่ครับผมเราก็ได้ ตามนี้ครับผม3สีสีส้มสีขาวสีเหลืองตามนั้นครับ
สีดำ
เจริญพรละไอ้เหี้ย โอเคครับผม
ใส่ดำ
quest ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับรอ quest วันต่อไปนะครับผมโอเคครับ